วันหนึ่ง เจ้าของรถ ได้มีคำพูด คล้ายๆเหมือนกับ จะทดสอบ แม่ย่านาง จึงได้ นึกพูดในใจขึ้นมาว่า วันนี้จะไปทดสอบ รถสักหน่อย หรือทดสอบแม่ย่านาง ลักษณะอย่างนี้ เจ้าของรถ จึงได้นำรถคันนั้น ไปตรวจเช็ค ตรวจสอบ ระบบน้ำมันเครื่อง และระบบต่างๆภายในรถ จนเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้น ก็จึงได้ ขับรถออกจากคาแคร์ มุ่งหน้า ตรงไปยัง สี่แยกแห่งหนึ่ง ระหว่างทาง ที่ขับไปก่อนที่จะถึงสี่แยก ก็เป็นปกติดี จนกระทั่ง รถคันนี้ได้วิ่งไปถึงสี่แยก ปรากฏว่า ตรงสี่แยกจุดนั้น ได้มีรถพ่วง และรถสิบล้อ จอดนอนพักรถกันอยู่หลายคัน เมื่อเจ้าของรถเก๋ง ก็ไม่ได้คิดอะไร และก็ได้ทำการขับรถ ของตัวเองไปเรื่อยๆ ในเลน ขวา ระหว่างที่ขับอยู่นั่นเอง ปรากฏว่า มีรถพ่วง ตามติดหลังรถเก๋ง ของผู้ที่พูดว่า จะไปทดสอบรถ หรือว่าจะไปทดลองรถ หลังจากนั้นคนขับ รถเก๋งก็จึงได้เร่งเครื่อง เพื่อที่จะหนีรถพ่วง เพราะดูลักษณะรถ พ่วงที่ขับตามหลังมานั้น มาด้วยความเร็ว เจ้าของรถเก๋งก็จึงได้ขับ รถเก๋งเร่งหนี จนสุดคันเร่ง แต่ปรากฏว่ารถก็วิ่งไปไม่ได้แรงเท่าไหร่เพราะเป็นรถเก่า หนีไปจนสุดชีวิต จนกระทั่งไปถึงทางแยก อีกจุดหนึ่ง จึงได้เลี้ยวซ้ายเข้าไป เป็นซอยเล็ก คิดว่า พ้นแล้วแต่พอหันกลับมา ก็ปรากฏ เห็นรถพ่วงนั้นยังขี่ตามเข้ามาอีก จึงทำให้เจ้าของรถเก๋งต้องขับต่อไปด้วยความเร็ว จนสุดทาง จึงพ้นรอดออกกลับมาได้ด้วยความปลอดภัย